ศพถูกฝังอย่างไม่เรียบร้อย พอฝนตกน้ำเซาะหน้าดินก็เลยทำให้เราพบศพครับภูมิกับ
ผมต้องสอบปากคำคุณ ว่าทำไมถึงมีศพในทุกที่ที่คุณเขียนไว้ในบท
ผมบ้าอย่าไปซื้อศพจากสัปเหร่อมาเข้าฉากแทนหมอครับ
คือมันก็ไม่มีทางอื่นแล้วอะพี่แถมมันเหมือนจริงด้วยนะ พี่อยากได้เหมือนจริงไม่ใช่เหรอ
ถ้ามึงไม่เอาก็แล้วแต่นะเว้ย มึงถ่ายไม่เสร็จตามสัญญา มึงโดนปรับซวยหนักกว่าเดิม
กว่าที่จิตแพทย์จะเข้ามามีส่วนร่วมก็คุณจะต้องสงสัยว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีอาการป่วยทางจิต
แล้วทำไมฆาตกรฆ่าด้วยวิธีนี้ครับ
คนร้ายอาจจะไม่ต้องการที่จะเห็นใบหน้าของผู้ตายอีกแล้วค่ะ
กูไม่ได้บ้า ถ้าไอ้ตายรู้เรื่องนี้นะ พวกมึงตาย กูเอาตาย
ผมจะรีบปิดคดีนี้ให้เร็วที่สุด
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ที่แย่คือคนที่ตายเนี่ยเป็นคนในกองที่ผมรู้จักทุกคนเลยครับ
งั้นมันก็ยิ่งชัดไงสามศพที่เหมือนกันทุกอย่างมันชี้มาที่คุณคนเดียว
บอกเลยว่าผมไม่ได้ทำ
ผมจะฆ่ามัน ฆ่ามันให้ตายตรงนั้นเลย